สบายดีทุกคน เมืองแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้ชีวิตและวิถีชีวิตที่แบบว่าเรียบง่ายเนาะ และในคลิปวิดีโอนี้จะนำพาทุกท่านไปชมการใช้ชีวิตและไปเบิ่งบรรยากาศทั่วของเมืองแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งเมืองเนาะของสปปลาวเฮาที่บ่มีไฟแดงเนาะเป็นเมืองที่ว่าการใช้ชีวิตที่มีความเป็นเอกลักษณ์และก็มีความเฉพาะโดยเฉพาะแล้วเรื่องฮีตคองประเพณีและวัฒนธรรมจะเป็นอีกหนึ่งเมืองเนาะของลาวเฮาที่ยังมีการสืบทอดและปฏิบัติกันมาตลอดนั่นเองเด้อ และสถานที่ดังกล่าวหรือเมืองดังกล่าวนี่ก็คือนครหลวงพระบางนั่นเองเนาะทุกคนเป็นภาพบรรยากาศในช่วงตอนเช้าของมื้อวันที่สามสิบเอ็ดก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะของเดือนตุลาสองปีสองพันยี่สิบสามนี่เป็นบรรยากาศที่ว่าท้องฟ้ามีแสงแดดเนาะในช่วงตอนเช้าของมื้อนี้ต่างจากมื้อวานนี้หลายมื้อวานนี้ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่แต่ตกมามื้อนี้มีแสงแดดออกมาแล้วหลังจากที่ได้มีอ่าประเพณีก็คือการไหลเรือไฟที่ผ่านไปก็คือค่ำคืนของวันที่สามสิบที่ผ่านมานั่นเองเนาะทุกคนแนมไปทางด้านหน้าผู้เราก็จะเห็นเป็นพระธาตุภูสีเนาะเป็นพระธาตุที่อ่าขึ้นชื่อเป็นพระธาตุของชาวหลวงพระบางนั่นเองเนาะในระยะนี้เนาะทุกคนหากว่าท่านใดที่จะมามาเที่ยวข้าพเจ้าแนะนำมาเลยเนาะในระยะนี้ถือได้ว่าดีเนาะอากาศแม่นดีหลายอากาศเย็นสบายในตอนนี้ถึงว่าจะมีแสงแดดก็ตามแต่ว่าอากาศค่อนข้างว่าจะดีฐานนี้จะแม่นเป็นวัดวิชุนนั่นเองหรือเอื้อนซื้อนั่นก็คือวัดพระธาตุหมักโมก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะถ้าว่าท่านใดมาเที่ยวจังซี่บ่อยากจะนำใช้รถเอาก็ใช้เป็นในการย่างก็ได้เนาะเพราะว่าหลายๆวัดวาอารามหลายๆสถานที่ต่างๆกับแม่นอยู่ใกล้กันติดกันเนาะบ่ได้อยู่ไกลกันหลายถ้าว่าเราอยากจะเดินทางจังซี่ก็เช่ารถจักรหรือรถถีบเหมาเป็นรถอ่ารถตู้อย่างซี่เนาะเพิ่นก็มีให้เช่าด้วยกันอันนี้ก็คือจะเป็นขอบเขตของบ้านวิสุนนั่นเองเนาะทุกท่านเพราะว่าข้าพเจ้าจะพาทุกคนเลาะขับรถเลาะเนาะเบิ่งบรรยากาศทั่วตัวเมืองนี่เลยอ่ะทุกคนจะเห็นเนาะว่าหลายๆเมืองเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองหลวงของแขวงนั้นๆเนาะก็จะมีไฟแดงกันบ่แต่ว่าอยู่ที่นครหลวงพระบางแห่งนี้ถึงว่าเป็นเมืองหลวงเนาะแต่ว่าบ่มีไฟแดงเนาะถึงว่าบ่มีไฟแดงแต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุนี่บ่ค่อยจะมีให้เกิดให้เห็นเนาะการตำกันจังซี่นอกจากจะอยู่นอกตัวเมืองไปอาจจะเป็นยามค่ำคืนบ่จังซี่อาจจะกินดื่มมึนเมาเกิดอุบัติเหตุเองนะอาจจะมีเนาะแต่ว่าอุบัติเหตุที่แบบว่ารถตำกันประมาณนี้บ่ค่อยจะมีให้เห็นเนาะตายมาเอ่อข้ามมาจังซี่เนาะไปขี่น้อยนึงก็เจอหอมนึงขี่น้อยนึงก็เจออีกซอยนึงเนาะหาต่อมานี่ก็จะแม่นเป็นบ้านเวียงไซฟากทางก้ำขวาก้ำซ้ายก็แม่นบ้านเวียงแก้วนั่นเองแห่งนี้ในมื้อนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่เนาะที่อ่าที่ข้างเนาะเพราะว่า จะหลายคนน่ะจะเดินทางกลับก็คือจะเป็นมื้อนี้เนาะ เพราะว่าจากที่ข้าพเจ้าเห็นการจองปี้รถไฟ หันจะแม่นเต็มเบิดแล้วเนาะเต็มทุกเที่ยวเลยข้าพเจ้าเองก็ยังได้เที่ยวตอนแลงเนาะบ่อยากจะกลับตอนเช้าตอนสวยจังซี่ก็บ่ทันซ้ำเนาะเพราะว่า จองปี้บ่ทันนั่นเองเนาะก็เลยได้กลับตอนแลงของมื้อนี้ ปีนี้เป็นปีที่สองเนาะที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาในช่วงของงานเทศกาลบุญออกพรรษาไหลเรือไฟใหญ่เนาะของชาวนครหลวงพระบางก็เห็นภาพบรรยากาศที่สวยงดงามหลายแล้วก็เป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยาก ในหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งและก็จะมีแต่อยู่ที่นครหลวงพระบางเท่านั้นนี่นี่ก็จะแม่นเป็นวัดมโนรมนั่นเองเนาะ ประตูโค้งของวัดเพิ่นนี่ก็จะมีเป็นลักษณะที่แบบว่าใหญ่เนาะแล้วก็แตกต่างแตกต่างจากหลายๆวัดเลยและจะมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นวิถีชีวิตทุกคน เป็นมนต์เสน่ห์ของเมืองของเพิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างว่าจะมักนิยมที่จะมานั่นเอง วัดวาอารามแต่ละสถานที่ต่างๆในขอบเขตตัวเมืองจังซี่ ยามมื้อเช้าเราก็จะเห็น หน้าห้านเนาะหน้างานจังซี่เพิ่นก็จะออกมาขายเครื่องขายของกินสุกขายของกินอ่าแบบปิ้งจืดอย่างที่ทั่วไปเนาะหาว่าเป็นนักท่องเที่ยวจังซี่เพิ่นก็อยู่ในตัวเมืองก็จะนิยมกันอยู่ที่ไปตลาดตอนเช้าหรือว่าตลาดท่าเรือนั่นเองเนาะที่ติดอยู่กันกับตัวเมืองนะ ส่วนใหญ่คนหลวงพระบางนี่มันจะนิยมใช้รถจักรส่วนหลายเลยรถจักรนี่ก็จะเป็นประเภทรถจักร ออโต้เนาะ เพราะว่าตัวเมืองบ่ได้ใหญ่เนาะขี่อ่าไปหน่อยนึงก็เจออีกซอยซอยนึงห้อมนึงแต่สิ แล้ว ทุกคนก็บ่ได้ขับรถไวเนาะสังเกตเบิ่งนะ เวลาเขาเขาขับรถไปเขาก็จะเห็น คนก็บ่ได้ขับรถไว เป็นการแบบว่าค่อยๆขับค่อยๆไปเนาะแบบว่าบ่อ่าบ่ฟ้าวอ่าแล้วก็บ่ เร่งอีหยังทั้งนั้นเลยเนาะ ไปแบบค่อยๆสโลว์กับชีวิต เรียกว่าสโลว์ดาวน์ในชีวิตนั่นเองเนาะในการใช้ชีวิต ทุกครั้งเนาะที่ข้าพเจ้าเดินทางมาหลวงพระบางมาหลิ้นมาเที่ยวอย่างเช่นจะมักมาขับรถ ชมบรรยากาศเนาะในตัวเมืองของข้าเจ้าอย่างเช่นเนาะอ่ามาเห็นงานซานเห็นวิถีชีวิตจังซี่รู้สึกว่าเออ อีกแบบหนึ่งแล้วอ่าที่มักก็คือมักอากาศของเมืองของเพิ่นนี่มันจะเป็นอากาศแบบว่าเย็นๆสบายๆเนาะ โรงแรมสังเกตเนาะอาคารถ้าว่าเป็นโรงแรมหรือว่าเรือนพักก็จะบ่ใหญ่เนาะจะสูงอยู่ประมาณสองชั้นเท่านั้นเองเนาะจะบ่เกินนี่เขตแถวก็จะแม่นเป็นบ้านปองคำนั่นเองถนนเส้นนี้เอาจะเป็นถนนที่ว่ากว้างๆแด่สำนักงานห้องการองค์กรจังซี่เนาะทุกคนหากว่าเราบ่สังเกตดีๆนี่ก็จะบ่ฮู้ได้นะเพราะว่าเพิ่นจะมีการควบคุมเนาะจะบ่ได้ให้มีสีการทาสีอย่างซี่บ่ได้โดดเด่นขนาดนั้นเลยเนาะก็คือจะจะใช้เป็นสีขาวในอาคารต่างๆสีขาวหลังคาก็จะเป็นรูปทรงที่ถูกกำหนดเอาไว้จะเป็นปั๊มน้ำมันภายในตัวเมืองของเพิ่นเส้นทางต่างๆนี่ก็จะไปนี่ก็ออกไปทางสนามบินเนาะชาวเขาเขาแยกนี่หลายท่านอาจจะได้มาแล้วเนาะมาเที่ยวมาหลวงพระบางละแต่ว่าการที่เขาได้มาแล้วเนาะแต่ละปีแต่ละครั้งนี่การเปลี่ยนแปลงของตัวเมืองของเพิ่นนี่ก็ถือได้ว่ามีการปรับปรุงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็จะแม่นเป็นบ้านนาสัมพันธ์เนาะแถวนี้อ่าบรรยากาศตอนแลงปัจจุบันนี้ทุกคนหนาวแล้วเนาะหนาวเย็นเลยเมื่อคืนนี้ก็อากาศเย็นอยู่เมื่อคืนนี้ก็เลยดึกๆอ่าแห้งดึกๆเนี่ยอากาศแห้งเย็นหลายถ้าว่าเรื่องวัดวาอารามนี่นับบ่ถ้วนนะทุกคนมันหลายอีหลีสังเกตเนาะเอาถ้าว่าอยู่ในขอบเขตจุดตัวเมืองจังซี่แห้งหลาย
โอ้ดินแดน สุวรรณภูมิประเทศ อาณาเขตนครหลวงพระบาง บรรพการร่วมกันขยันสรรสร้าง เสียงทองล้านสางเอกอ้างฟ้าลาธรณี ความหั่งมีสีมือเรื่องลือโลกา ศิลปะ ล้ำค่ามาหลายห้อยปี หลวงพระบางอารามงามดังมณีไพเห็นเป็นขวัญชีวี โชคดีสุขีสุขใจ หลวงพระบางหลวงพระบางแสนแพง เหมือนฟ้าสร้างแปลงจำแลงเฮืองหุ่งสดใส นางสังขารตำนานหมุนขังฟังใจ งามล้ำงามเลิศวิไล ปรากฏกายให้เห็นทั่วหน้า หลวงพระบางหลวงพระบางภูมิใจ สงกรานต์ปีใด เฮนางสังขารเหินฟ้า เพื่อสลองฮีดของเลือดล้ำงามตาเคียงอยู่คู่พระสุธา นางฟ้าสังขารเยี่ยมเอ่ย หลวงพระบางหลวงพระบางแสนแพง เห อนฟ้าสร้างแปลงจำแลงเฮืองหุ่งสดใส นางสังขารตำนานมนต์ขังฝังใจ งามล้ำงามเลิศวิไล ปรากฏกายให้เห็นทั่วหน้า หลวงพระบางหลวงพระบางภูมิใจ สงกรานต์ปีใด เฮนางสังขารเหินฟ้า เพื่อสลองฮีตของเลิศล้ำงามตาเคียงอยู่คู่พระสุธา นางฟ้าสังขารเยี่ยมเอ่ย
โอ้ดวงจำปา เวลาชมดอก คิดถึงบ้านสอง มองเห็นหัวใจเฮานึกขึ้นได้ในกลิ่นเจ้าหอม เห็นสวนดอกไม้บิดาปลูกไว้ตั้งแต่ได้มา เวลาง่อยเหงา ยังช่วยบรรเทาให้หายโศกา โอ้ดวงจำปาคู่เคียงเฮามาแต่ยามน้อยเอ่ย กลิ่นเจ้าสำคัญ ติดพัน หัวใจ เป็นตาหักไพแพงไว้เสยสมยามเหงา เฮาดมเอ้ยจำปาหอม เมื่อดมกลิ่นเจ้าปานพบเพื่อนเก่าที่ได้พรากจากไป เจ้าเป็นดอกไม้ที่งามวิไล ตั้งแต่ใดมา โอ้ดวงจำปามาลาควันหักของเรียมนี่เอ่ย โอ้ดวงจำปา จากไป เจ้าเป็นดอกไม้ ที่งามวิไล ตั้งแต่ใดมา โอ้ดวงจำปามาลาควันหัก ของเรียมนี่เอ่ย โอ้ดวงจำปา บุพาเมืองลาว งามดังดวงดาว สาวลาวปลื้มใจ เมื่อตกอยู่ใน แดนดินลานช้าง เมื่อได้พลัดพรากอดีตพลัดจากบ้านเกิดเมืองนอน คอยจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนร่วมเงาเท่าสิ้นชีวา โอ้ดวงจำปามาลางามจริงมิ่งเมืองลาวเอ่ย